เราอยากเห็นเขารวมกลุ่มกันสร้างความเข้มแข็ง
เขาจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็นภาระแต่จะเป็นพลังที่สำคัญของสังคมอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คนละไม้คนละมือกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับเรื่องราวของการเพิ่มศักยภาพคนพิการด้านการเคลื่อนไหวและคนพิการทุกประเภทนะครับโดยท่านสุภชีพติดเทศนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมได้ในวันนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายสุภชีพดิษฐเทศครับเป็น นายกสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยครับ สภาคนพิการก็จะเป็นองค์กรของภาพรวมของคนพิการและเป็นองค์กรประสานงานเชิงนโยบายหรือการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้คนพิการเข้าถึงบริการทางการแพทย์โดยผ่านทางทางสำนักงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมด้านการศึกษาเป็นองค์กรที่ต้องกำกับดูแลการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ วันนี้คนพิการยังไม่สามารถเข้าไปเรียนในสายอาชีวศึกษาได้วันนี้สภาก็พยายามผลักดันให้พวกเราคนพิการมีโอกาสได้เข้าไปเรียนในในด้านการอาชีวศึกษา งานหลักอีกการนึงก็คือทำยังไงจะให้ระบบโควต้า system หรือระบบโควต้าหนึ่งสถานประกอบการหนึ่งร้อยคน จ้างงานคนพิการตามความรู้ความสามารถอาชีพอีกการนึงก็คือขณะนี้กำลังผลักดันให้เกิดวิสาหกิจเพื่อชุมชนอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นหน้าที่ของสภาเรื่องที่ห้าหลักๆก็คือเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะคนพิการทางการเคลื่อนไหวถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราไปได้ เราจะพิการมากขึ้นกว่าเก่าเราไม่สามารถไปได้โดยสภาพแวดล้อมอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ๆของงานสภาคนพิการในภาพรวมเพราะเราต้องดูความพิการทุกประเภท วันนี้เราก็มาคุยกันว่ากองทุนต้องมีบริบทและมีหน้าที่อะไรในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพชีวิตของคนพิการให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราเราเขียนโครงการส่งเสริมอาชีพหรือโครงการประกอบอาชีพเรายังไม่มีแพทเทิร์นหรือหรือแม้แต่กองทุนเองก็ยังไม่มีโครงการตัวอย่างเหมือนแบงก์เราอยากให้กองทุนตั้งหลักอย่างเงี้ยนะครับว่าเอ๊ะถ้าอยากให้คนพิการสามารถช่วยตัวเองได้หรือรวมกลุ่มประกอบอาชีพได้ต้องบอกเราว่าบนพื้นฐานหรือบนบนบริหารความเสี่ยงของเม็ดเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมันมันจะต้องทำอะไรบ้างเป็นมืออาชีพเข้ามาให้ความรู้ วันนี้ถ้าเรามองบริบทของคนพิการถ้าจะเป็นองค์กรหรือเป็นกลุ่มคนที่ต้องแก้ปัญหาความยากจนได้เนี่ย มันจะต้องมีอาชีพให้เราสามารถทำจากล่างขึ้นบนครับเราคิดใหม่เราอยากเห็นคนระดับล่างสามารถทำอะไรได้ แค่ในหนึ่งตำบลมีคนพิการสักสามร้อยคนเขารวมกลุ่มแล้วก็ทำอาชีพสักสามกลุ่มแล้วก็สามารถทำให้มันเกิดกำไรแล้วก็ทำให้คนพิการผมมีรายได้อย่างน้อยค่าแรงขั้นต่ำทุกคนแล้วก็ได้กำไรมาเพื่อสร้าง กองทุนสวัสดิการสังคมของเขาเองอย่างเงี้ยเขาอยากมีอะไรในชุมชนเขาเขาจะทำได้แก้ปัญหาความยากจนได้ วันนี้เรามีมีสภาคนพิการจังหวัดแล้วก็มีตัวแทนองค์กรคนพิการทุกประเภทอยู่ในจังหวัดนั้นๆเราก็อยากมาฟังเขาว่าสิ่งที่เขาประสบอยู่ขณะนี้คืออะไรและปัญหาบางตัวที่ที่ทางกองทุนออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถตอบสนองความต้องการนั้นๆได้ไหมอันนี้เราจะรวบรวมปัญหาทั้งหมดไปเพื่อไปออกตัวบทกฎหมายและออกข้อบังคับให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องต้องการอยากได้อยากเป็นครับเราไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเราเราอยากเห็นเขารวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างความเข้มแข็ง ของพวกเขาเองในชุมชนนั้นๆครับ ในนามสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยก็พูดแทนพี่ๆน้องๆที่ที่เป็นคณะกรรมการบริหารสภาเรายืนยันครับเราเราจะทำงานรับใช้พวกเราไปจนกว่าพวกเราจะเข้มแข็งนะครับแต่ทุกคนก็ต้องช่วยกันบนบริบทที่ ตั้งหลักให้ได้ว่าวันนี้เราไม่อยากสั่งอย่างเดียววันนี้เราอยากให้พวกเราผู้นำคนพิการในทุกประเภทความพิการหรือในนามสภาเนี่ยจับกลุ่มแล้วก็สร้างองค์กรขึ้นในเทศบาลในอบตเพื่อเราจะจับมือคู่ไปกับรัฐบาลท้องถิ่นครับเพื่อไปสู่การส่งเสริมให้พวกเราสามารถเป็นวิสาหกิจชุมชนได้เป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรืออุตสาหกรรมรายย่อยได้ในชุมชนเพราะบ้านเราเป็นเมืองเกษตรครับถ้าเราไม่คิดถึงเกษตร เราคงคิดเรื่องอาชีพไม่ได้ครับฝากพี่น้องคนพิการครับเราจะไม่เป็นคนเปราะบางฮะเราจะเป็นผู้ร่วมสร้างความเข้มแข็งของสังคมครับ
ยานีชีวเจริญนะคะเป็นที่ปรึกษาของชมรมผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนะคะของภาคเหนือด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแลผู้พิการทางด้านจิตนะคะซึ่งวันนี้ที่ได้มาของงานสมัชชาที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นงานที่ดีนะคะที่แบบว่าสามารถที่จะทำให้เห็นปัญหาของผู้พิการทุกประเภทนะคะที่เขามีสิทธิที่ต้องได้รับสิทธิ์ต่างๆเนาะเขาจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็นภาระนะคะแต่จะเป็นพลังที่สำคัญของสังคมอย่างหนึ่งได้รับการกระตุ้น
ผมจ่าสิบตำรวจกมลนราพัฒน์ รองประธานสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขาภาคกลางตอนล่าง ผมเป็นคนตาบอดก็อยากจะขอร้องผู้ปกครองและผู้ดูแลคนตาบอดในว่าทุกจังหวัดฮะให้นำคนตาบอดเข้าพบองค์กรในจังหวัดเพื่อเป็นสมัครเป็นสมาชิกขององค์กรนั้นๆเขาจะได้มีคนดูแลช่วยเหลือฝึกอาชีพ
แม่หมีค่ะประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดปราจีนบุรีค่ะในปัจจุบันนี้ยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐหน่วยไหนที่จะดูแลลูกของแม่หลังจากที่ออกจากระบบแล้วไม่ว่าออกจากระบบโรงเรียนหรือระบบของศูนย์การศึกษาพิเศษยังไม่มีงั้นแม่จึงต้องมารวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาเขาและให้เขาอยู่ได้ในวันที่ไม่มีพ่อแม่แล้วก็อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอันนี้คือแม่หมีฝากถึงหน่วยงานภาครัฐที่จะส่งเสริมพ่อพ่อแม่แม่ยังไงนะคะในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณจะทำยังไงให้แม่ให้องค์กรนั้นเข้าถึงและเอาเงินนั้นกลับมาพัฒนาองค์กรพัฒนาบุคลากรและพัฒนาพ่อแม่และพัฒนาลูกยังไงที่จะทำให้วิธีการเนี้ยเงินนั้นสามารถองค์กรคนพิการสามารถใช้ได้จริงแม่หมีอยากจะบอกกับสังคมว่าเราเป็นพ่อแม่ที่อยากจะพัฒนาลูกของเราให้อยู่กับทุกๆคนได้ในวันที่ไม่มีเราแล้วเขาจะเติบโตยังไงให้งดงามและก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะ
คุณผู้ชมครับคนพิการทุกภาคส่วนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวของข้อมูลต่างๆรวมไปถึงกฎระเบียบและสิทธิที่พึงจะได้รับเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขส่วนรายการของเราในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมเข้มทนพร้อมทีมงานล่ำลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เราจะไม่เป็นคนเปราะบางเราจะเป็นผู้ร่วมสร้างความเข้มแข็งของสังคม